สวยมาก โอ้ย ที่จะพาไปล่องใต้ไปเที่ยวทะเล คลื่นแรงมากเลย เปียก <laughs> ตอนนี้กางเกงเปียกหมดแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูคลื่นแรงมากเลยดูสิตอนนี้กางเกงเปียกไปครึ่งนึงแล้วนะคะจะต้องได้ขึ้นไปเปลี่ยนนะคะเพราะว่าเราจะไปไหว้พระกันต่อนะคะแต่เมื่อคืนก็เล่นไปแล้วนะเมื่อวานก็ไปเล่นแล้ว โอ้ เราจะขึ้นมาบริเวณนี้นะคะเพราะว่า คลื่นแรงมากค่ะซัดเข้ากีหมดเลยค่ะ <laughs> เจ๊หมวยเล็กขึ้นไปเปลี่ยนชุดแล้วค่ะ นางบอกโอ้โหลมทะเลแรงมากเลียผิวนางจนขาวจั่วไปหมดแล้วค่ะ ถ้ามาทะเลหัวต้องยุ่งๆหน่อยนะคะถ้าเรียบเกินไปมันไม่ใช่นะคะ สวยมาก ทะเลเห็นฉันไหม?